เอาละครับทุกคนหลังจากที่เลยเที่ยงคืนมานะคะ ก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่ไปที่เรียบร้อยค่ะนั่นก็คือเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะสายลับนักเลงค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะคะ ว่าเขามาในรูปแบบไหนให้เราทำการเล่นกันค่ะ
งำงำชาวไว้ งามงำ
ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง JBine Channel ครับ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่กันในเกมนะคะ Garena Free Fire ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเฉยๆนะคะ เพราะเรามาพร้อมกับกิจกรรมที่มาใหม่กันค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะคะ เพิ่งจะมาเข้าเกมมันเห็นกิจกรรมนี่แหละค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอย้ำกิจกรรมตัวนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เติมเพชรนะคะ ครบ 249 เพชรนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมากดรับ ice wall ตัวนี้นะคะ ไปใช้ฟรีๆกันด้วยนะคะ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยนะคะนั่นก็คือวันที่ 27 นะคะ ถึงวันที่ 3 ตุลานี้เท่านั้นค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ คงจะหนีไม่พ้นเจ้ากิจกรรมตัวนี้ค่ะ นี่มาตรงที่ Lucky Royale นะคะ และนี่เลยนะคะ เข้ามาในรูปแบบนะคะ ตู้สุ่ม8ทีการันตีแน่นอนค่ะ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะคะนี่ภายในตู้นะคะ จะมีทั้งชุดผู้ชายนะคะ นี่เลยจ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบชิ้นส่วนตัวไหนเอาไป match ได้เลยนะคะผ้าปิดปากรองเท้านู่นนี่นั่นนะคะโหเป็นเซตที่แบบ ดูเผินๆก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย และนี่เลยนะคะ เจ้ากระเป๋านะคะ เวล1เวล2เวล3นะคะ โอเค มาดูที่กล่องศพกันหน่อยค่ะ นี่โอ้โหเป็นปืน3กระบอกนะคะลอยอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหดูไปดูมาก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย และนี่เลยนะคะสำหรับชุดผู้หญิงนะคะ สวยเซ็กซี่ไม่เบาเลยนะคะสำหรับ เจ้าชุดนี้นะคะ แว่นตรงแว่นตาอุ้ย นักล่อชัดๆเลย เอาละค่ะเพื่อที่จะไม่เป็นการรีรอให้เสียเวลานะคะงั้นเรานะคะมาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายนะคะเจ๊จะสุ่มหมดเท่าไหร่อะไรไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเกมนี้จะเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรานะคะทำการ เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไป2อย่างก่อนค่ะงั้นขอเอาเป็น อันนี้กับอันนี้ โอเค ยืนยันโอเคเริ่มต้นกันที่9เพชรนะคะรอบแรกค่ะสุ่มกันเลยค่ะ ถ้าใครดวงดีนะคะก็อาจจะแบบแค่รอบเดียวนะคะออกเลยก็ได้นะคะ เมื่อกี้เห็นปะ เลยต้องผู้หญิงนิดเดียวเอง โอเค สุ่มกันต่อนะคะไม่รีรอแล้วค่ะ จัดกันไปนะคะนี่รอบต่อมานะคะ49เพชรค่ะ ตกลงครับ แล้วต่อไปนะคะ 99 เพชรค่ะ ไม่ออกแฮะ หรือว่าดวงของฉันมันจะอยู่ที่ อ่ะ รอบต่อไปนะคะ 199 เพชรค่ะ หมดตู้หรือเปล่าวะ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีเลย รอบต่อไปนะคะ 299 เพชรค่ะ นั่นไง หมดตู้ 399 ค่ะ โอเค จัดกันไปครับ ตกลงเลยค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะที่ยังคงเหลืออยู่ในตู้เหมาหมดตู้เช่นเคยนะคะ นี่เลยครับ 499 เพชรค่ะ สุดยอดไปเลย นี่เลยครับ นี่เหมามาเลยนะคะ ทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะคะ ตกลงค่ะ เปิด โอเค ตกลงครับ และนี่เลยนะคะสำหรับเจ้าชุดนะคะ สายลับนักเลงนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะนี่เลยครับ เขาจะมาตั้งแต่วันที่ 29 นะคะ ถึงวันที่ 6 ตุลานี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็เติมเพชรแล้วก็มาสุ่มมาซื้อกันด้วยนะคะ และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ ใช้เพชรในการสุ่มทั้งหมดนะคะ 1,572 เพชรค่ะสำหรับใครที่อยากได้จัดกันเลยครับ เอาเป็นว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิบินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย